สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมรีวิวโต๊ะเลื่อยวงเดือนรุ่นใหม่ของทางพูม่าต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกของทางพูม่าดีกว่านะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด สิบ นิ้วมาแบบขาพับได้แบบนี้เลย ซึ่งเวลาใส่ในกล่องมาเนี่ยต้องบอกว่ากล่องใหญ่มากนะ โดยที่เขาก็จะแยกชิ้นมาระหว่างตัวขาแล้วก็ตัวโต๊ะเลื่อยนะครับ มาทำการประกอบกันดีกว่านะครับ ก็กางขาโต๊ะเลื่อยออกก่อนนะ จากนั้นก็ยกโต๊ะเลื่อยขึ้นวางได้เลยนะครับ โดยที่เขาก็จะมีรูน็อตให้ยึดอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน เราก็วางให้ตรงนะครับ เราสามารถใช้งานได้ถึง สอง รูปแบบ หนึ่ง ก็คือเอามาต่อเข้ากับขาพับได้ที่มีมาให้ในเซ็ต หรือจะใช้เฉพาะตัวเครื่องไปวางกับโต๊ะก็ได้เช่นกันนะครับ ในเซ็ตก็จะมีนี่ครับ เป็นน็อตมาให้อยู่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยที่ตัวขาเนี่ยมันจะมีน็อตตัวเมียอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการขันเข้าไปให้แน่นพอสมควรก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้ มันจะมีอยู่หนึ่งขานะที่ปรับได้นะ ในกรณีที่แบบว่าพื้นมันไม่เสมอกัน เราก็สามารถที่จะปรับได้ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ ถือว่าเป็นโต๊ะเลื่อยอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมว่าสวยงามนะครับ การออกแบบการดีไซน์ต่างๆนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินดำส้มนะครับ สีส้มๆก็จะเป็นส่วนที่มันสามารถขยับได้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางพูม่าเขานะครับ สำหรับโต๊ะเลื่อยตัวนี้ รหัสชื่อรุ่นจะเป็น พี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ที บี เอส อันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ ใบเลื่อยขนาด สองร้อยห้าสิบสี่ มิลหรือว่า สิบ นิ้ว กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความเร็วรอบสูงสุดแบบ No Load Speed สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีสามารถตัด เก้าสิบ องศาได้สูงสุดถึง แปดสิบ มิล ถ้า สี่สิบห้า องศาได้ ห้าสิบ มิลนะครับ มีคู่มือการใช้งานมาให้ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ ในส่วนของหน้าโต๊ะเลื่อยเนี่ย ก็จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ มีความหนาที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วตัดนะครับ ซึ่งรั้วตัดเนี่ยเราสามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วแต่เราว่าจะตัดฝั่งไหนนะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกแล้วก็สไลด์ตัดได้เลยนะ ส่วนตัวนี้ก็สามารถจะปรับได้เช่นกันนะ มาดูอีกหนึ่งจุดเด่นของโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัวนี้กันนะครับ สังเกตมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เอาไว้สำหรับการล็อกในส่วนของรั้วตัดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปลดล็อกด้านล่างนะครับ มันจะมีที่ล็อกแบบนี้นะ แล้วไอ้ถาดตรงเนี้ยมันสามารถที่จะสไลด์ได้เลยนะครับ สไลด์ได้ smooth แล้วก็นิ่มนวลดีมากต้องบอกว่ามีน้อยรุ่นนะครับที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ แต่ของพูม่าให้ตัวนี้มาด้วยนะ ซึ่งถือว่าเจ๋งมากเลยจริงๆ ในส่วนของ รั้วซอยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะเขาก็จะมีจุดนะครับ จุดยึดนะ เป็นน็อตสีดำเนี่ยอยู่สองตัวด้วยกันนะ ฝั่งนู้นก็มีสองตัวเหมือนกัน เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ตรงนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปมันก็จะล็อกแบบพอดีเลย อีกจุดหนึ่งที่เขาออกแบบมาแล้วผมค่อนข้างจะชอบเลยก็คือการวาง push stick ไว้ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะหยิบจับออกมาใช้งานได้ง่ายมากนะ เวลาเราทำการตัดไม้ต่างๆ เราไม่ต้องก้มเพื่อที่จะไปหยิบ push stick นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ในส่วนของด้านข้างเนาะ แต่ตัวนี้จะไว้ด้านบนเลยก็ใช้สะดวกดีครับผม แล้วถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสไลด์ในส่วนของรั้วซอยออกมานะครับ เราก็ปลดล็อกแล้วก็ทำการหมุนสไลด์ออกมาได้เลย การสไลด์เนี่ยปรับได้ง่ายนุ่มนวลแล้วก็ปรับได้ละเอียดดีด้วย ถ้าได้ในระยะที่ต้องการแล้วเราก็ทำการล็อกได้เลยนะครับ สำหรับตัวหมุนสไลด์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นเฟืองนะครับขบกับเ, เฟืองตัวยาวอีกทีหนึ่งโดยที่เฟืองที่เราหมุนเนี่ยมันจะเป็นแกนนะทะลุไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเฟืองขบเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเวลาเราทำการขยายรั้วออกไปด้านข้างนะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ามันจะหมุนไปพร้อมๆกันเลย ในส่วนของสเกลจะมีอยู่สองแถวด้วยกันนะครับ แถวบนเนี่ยเริ่มที่ศูนย์เซนติเมตรแถวล่างเริ่มที่สิบเซนติเมตรนะครับ โดยสเกลทั้งสองแถวเนี่ยจะใช้ตัวน็อตสองตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะครับ ถ้าใช้น็อตตัวนี้สเกลจะอ่านค่าด้านบนก็คือเริ่มจากศูนย์ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เริ่มจากสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเรามาใส่เข้ากับตรงนี้ จากนั้นก็ทำการเอารั้วให้ชิดกับใบเลื่อยที่สุดนะครับ เราก็มาดูสเกลตัวบนว่ามันตรงกับเลขศูนย์ไหมนะครับ ถ้าหากว่าไม่ตรงเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ขันสกรูสองตัวนี้แล้วก็ย้ายตัวนี้ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าเราย้ายรั้วมาที่น็อตสีดำอีกตัวหนึ่ง เราก็จะอ่านสเกลตัวล่าง ซึ่งมันจะเริ่มที่สิบเซนนะ ก็จะเป็นระยะห่าง ของรั้วซอยนะครับ จากใบเลื่อยนะครับ มันจะอยู่ที่สิบเซนพอดี ดังนั้นเวลาเราหมุนเนี่ยเราก็จะนับจากสเกลตัวล่าง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขึ้นไปเรื่อยๆรั้วซอยตัวนี้สามารถขยายได้กว้างสุดถึงหกสิบสองเซนเลยนะครับ ในส่วนของรั้วซอยตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลงมาแบบนี้ได้ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่นะครับ ในการที่เราจะเอาไว้ตัดไม้ที่มันเหลือหน้าแคบๆหน่อยนะครับ เราจะมีพื้นที่ในการที่จะใช้มือของเราเนี่ยในการดันไปหรือ push stick ดันไปนะ เท่านั้นยังไม่พอมันยังสามารถที่จะปรับลงได้อีกหนึ่ง step นะครับ ซึ่งใน step นี้เนี่ยมันจะเรียบเสมอกับหน้าโต๊ะ เวลาเรามาตัดไม้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้มันจะช่วยรองรับไม้ที่เราตัดได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการออกแบบที่ทำได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือระดับบนนะครับ แล้วก็ระดับล่างซึ่งมันจะเสมอกับหน้าโต๊ะนะครับเวลาเราตัดไม้แผ่นใหญ่ๆตัวนี้มันก็จะช่วยรับไม้ไปด้วย สำหรับใบเลื่อยที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นของพูม่าโดยตรงเลยขนาด สิบ นิ้ว หกสิบ ฟันก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่หยาบไม่ละเอียดมากเกินไปเรามาดูรอบๆตัวโต๊ะกันต่อนะครับสังเกตตรงนี้นะเขาจะมีเป็นท่อเหล็กนะครับก็คือทำเป็นเสาสี่ต้นนะครับรับน้ำหนักจากหน้าโต๊ะด้านบนถ่ายลงมาด้านล่างเพื่อถ่ายลงไปที่ส่วนขาของโต๊ะเลื่อยซึ่งตัวนี้เขาทำได้แข็งแรงดีนะผมว่ามาดูสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาจะปิดก็ดันตรงนี้ได้เลยอาจจะใช้มือหรือเข่าเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม reset เวลาเครื่องมัน overload นะครับเราต้องกด reset ก่อนการปรับใบเลื่อยขึ้นลงเราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับการหมุนก็ smooth ดีและถ้าหากว่าเราปรับใบเลื่อยขึ้นไปสูงสุดสามารถตัดได้สูงถึงแปดสิบมิลหรือว่าแปดเซนเลยนะครับส่วนการปรับองศาตัวนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่สิบห้าองศานะครับเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็สไลด์ได้เลย พอถึงจุดที่เราต้องการเราก็ทำการล็อกได้เลยนะครับหรือเราจะดันวงล้อตัวนี้นะครับดันเข้าไปมันจะมีเฟืองขบกันอยู่นะครับเราก็สามารถหมุนแบบละเอียดได้เลยนะ และถ้าหากว่ามันไม่พอดีก็คือไม่พอดีสี่สิบห้าองศาหรือว่าศูนย์องศาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตั้งได้จากน็อตตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นลูกเบี้ยวด้านในที่ลูกศรสีแดงนะครับส่วนสีเขียวนี่ก็คือมันจะไปชนกับลูกเบี้ยวตัวนี้ คือถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างก็เอาไว้สำหรับใส่ใบเลื่อยสำรองแล้วก็ประแจขันใบนะประแจตัวนี้เขามีมาให้อยู่สองตัวในการขันเปลี่ยนใบนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เอาไว้สำหรับเก็บในส่วนของบังใบ แล้วก็การใส่บังใบตัวนี้นะครับ เราจะใส่ด้านหลังเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กดนะครับอ่าแค่นี้ก็ล็อกแล้วส่วนด้านหลังนะครับเขาจะมีเป็นท่อดูดฝุ่นมาให้นะโดยที่เราสามารถดูด จากตรงนั้นโดยตรงก็ได้หรือจะใส่ท่อตัวนี้เข้าไปมันก็จะดูดสองจุดนะครับก็คือจุดด้านล่างแล้วก็จุดด้านบนไปพร้อมๆกันเลย ส่วนตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่รั้วซอยนะครับ นี่มันจะใส่ได้แบบพอดีเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้างก็เป็นที่เก็บสายไฟนะครับแล้วก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องนะ แล้วก็ยังมีที่ให้เราสำหรับใส่รั้วตัดเข้าไปได้ด้วย กับอีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็คือตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่ดินสอนะครับเวลาเราจะขีดไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหยิบจับได้ง่าย ในส่วนของขานะเวลาจะล็อกเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับโดยที่สามารถล็อกได้อยู่สามจุดแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนิดนึงนะครับขออนุญาตใช้เท้านะครับพอดีทำงานคนเดียวนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการล็อกนะครับให้มันให้มันลงล็อกเมื่อกี้นะแค่นี้มันก็จะแน่นแล้วนะครับ ก่อนจะใช้งานในตอนแรกเนี่ยเราก็ดูก่อนนะครับว่าใบเลื่อยเนี่ยมันได้องศาไหมอย่างตัวนี้ถือว่าโอเคนะไม่ต้องปรับตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะลองฟังเสียงดูสักหน่อยนะ ตัวนี้จะไม่มี soft start แล้วก็จะไม่มีเบรกมาให้นะ มาดูความนิ่งของใบเลื่อยกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะ ความนิ่งของใบเลื่อยนี่ถือว่าทำได้ดีเลยไม่มีแกว่งไม่มีสายให้เห็นนะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนใบเลื่อยอันนี้ก็ง่ายๆใช้ไขควงนะครับในการขันสกรูออกแค่ตัวเดียวนะจากนั้นก็ใช้ประแจสองตัวที่เขามีมาในเซตนะครับทำการหมุนออกได้เลยแต่ว่าในส่วนนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กกันไม้ดีดกลับตรงนี้เราสามารถที่จะปรับให้มันสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงได้นะครับ ก็คือเราจะดึงในส่วนของตัวล็อกขึ้นมานะพอปรับได้ที่แล้วเราก็ดันกลับคืนแค่นี้นะครับง่ายๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมมามาใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับสำหรับโต๊ะเลื่อยวงเดือนสิบนิ้วของ Puma ตัวนี้ ว่าการใช้งานเป็นไงบ้าง มาดูชิ้นงานที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับสำหรับใบเลื่อยขนาดหกสิบฟันก็ถือว่าตัดได้ดีนะเรียบเนียนสวยงามแล้วก็เสมอกันดีมากนะครับมาตัดเอียงใบแบบสี่สิบห้าองศากันบ้าง อันนี้ก็ตัดได้ดีนะครับ ได้ฉากได้มุมที่ดีเลยทีเดียว และถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเซาะร่องไม้เนี่ย เราสามารถที่จะปรับให้ตัวกันดีดเนี่ยมันลดลงไปได้ หรือจะถอดออกเลยก็ได้นะครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยผมจะปรับให้มันต่ำลงไปนะ เพื่อจะทำการเซาะร่องนะครับ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเซาะร่องให้มันลึกมากกว่านี้เนี่ย เราสามารถถอดในส่วนของเหล็กกันดีดออกได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโต๊ะเลื่อยวงเดือน สิบ นิ้วของทาง Puma ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรกของแบรนด์เขาเลย โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เท่าที่ลองใช้งานมาหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ถือว่าเป็นโต๊ะเลื่อยอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีเลย ตัวเลื่อยวงเดือนเนี่ยงานสวยแข็งแรงแล้วก็ใช้ดีนะครับ รวมไปถึงมีขาที่พับได้ด้วยนะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่เขามีมาให้ก็คือถาดสไลด์นะครับ ซึ่งมันสามารถสไลด์ไปทั้งถาดได้เลยนะ แล้วก็ push stick ที่สามารถหยิบจับใช้งานได้ง่าย เพราะวางตำแหน่งอยู่ด้านบนนะครับ รวมไปถึงรั้วซอยที่มีรั้วเสริมปรับระดับได้ถึง สอง ระดับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็การปรับขยายรั้วซอยเนี่ยใช้งานได้ง่าย smooth แล้วก็มีความแม่นยำ เพราะตัวนี้จะใช้เป็นเฟืองในการขับขยาย ในส่วนของรั้วซอยออกไปด้านข้างนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยนะ รวมๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานเลยทีเดียว ในคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เห็นรายละเอียดต่างๆของโต๊ะเลื่อย สิบ นิ้วของ Puma ตัวนี้ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างจากตัวอื่นบ้าง ก็พยายามที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ส่วนราคาของโต๊ะเลื่อยวงเดือน สิบ นิ้วของ Puma ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับโดยที่ในแต่ละร้านค้าเนี่ยเขาก็อาจจะมีแตกต่างกันไปบ้าง ท่านสามารถไปค้นหาเช็คราคาได้เองตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ แต่ถ้าไม่อยากจะไปค้นหาเอง ผมมีลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ